กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายธีรชัยแสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย กับผมได้รับคำร้องเรียนจากพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย4องค์กรหลักๆนะครับ ก็คือสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย สถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสาน 23 สถาบันสหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยและสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยรวมสถาบันทั้งประเทศ37สถาบันเพื่อขอความ อนุเคราะห์จากรัฐบาลช่วยสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ตันละ120 บาทซึ่งรัฐบาลได้ให้ความช่วยเหลือมาโดยตลอดอันนี้เป็นฤดูการผลิต 66/67 ครับท่านประธานครับ ซึ่ง 66/67 นี้ ปริมาณอ้อยทั้งหมด82ล้านเศษตันซึ่งลดกว่า หลายๆปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นอ้อยสดทั้งหมด57ล้านตันนะครับคิดเป็น 70% ของปริมาณอ้อย ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเกษตรกรเหล่านี้ประสบปัญหาภัยแล้งติดตามมาโดยตลอดได้ผลผลิตลดลงอย่างมากประกอบกับต้นทุนเก็บเกี่ยวค่าขนส่งสูงทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ประสบปัญหาในเรื่องอาชีพ ชาวไร่อ้อยพยายามที่จะปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลแล้วก็ลงทุนในการตัดอ้อยสดมาแล้วตันละ120 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้อากาศเป็นพิษนะครับก็คือ PM 2.5 เขาจะตัดอ้อยสดอย่างดีนะครับตามที่รัฐบาลมีนโยบายในการที่จะให้ความช่วยเหลือดังนั้นขอความอนุเคราะห์จากทางรัฐบาลให้ช่วยเหลือโดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งเป็นตัวหลักนะครับให้เร่งรัดจัดการตัวเลขนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการอ้อยน้ำตาลทรายและเร่งรัดเข้าสู่ครม.โดยด่วนนะครับเพื่อพี่น้องชาวไร่อ้อยซึ่งเขาได้ลงทุนไปแล้วเนี่ยนะครับได้เงินคืนนะครับตามกระบวนการ ที่เคยได้มาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาปีนี้ก็คือเป็นปี 66/67 ซึ่งเป็นปีการผลิตที่ผ่านมาแล้วนะครับจึงขอความอนุเคราะห์ไปยังรัฐบาลซึ่งเป็นตัวเลขไม่มากครับประมาณ 6,000 กว่าล้านเท่านั้นเองครับขอขอบคุณครับ